สุดยอด
โอ้
ลงยูทูบมาเลย ต้องลงยูทูบเลยนี่
อายคนนี้นี่ลง YouTube นี่
บ่หายดอกเดียว
รถแรงรถแรง เสียท็อปทำอะไรเนาะนี่เนาะ โอ้ลงช่วย หัวใจจะวาย โอ้ย เล่นอะไรอีกเนาะเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมครับ จะเจอกันอีกครั้งครับวันนี้ กองดินไม่เป็นไรเถอะ เริ่มปลดล็อกฝาท้ายครับโอ้โห เสียท็อปตีลังกาเลยลอยฟ้า ช็อตเด็ดช็อตเด็ดนี่
ลาตายหอดยูทูบว่ะคือ
เอาตัว เจ้า Max Torque ครับลอยฟ้าเลยครับเมื่อกี้ รถแรงรถแรงเนี่ย โอ้ย เอ๊ะฮะ เราหนึ่งก้อน00ไปที่หลังครบร้อยฮอด00 JO7 เฮียงก่อนล่ะ 8C เห็นปะ เสียท็อป JO8 ครับ ยังสนั่นหวั่นไหว หลายโพด ไปครับ ช็อตเด็ดจบแล้วครับ ต่อไปหน้าที่รถไถครับ ดันกองดินครับ LC 708 เจ้าภาพบอกจัด100 รถครับจะเต็มหรือเปล่า หวังว่ามันเหลือนะนี่100 รถเนี่ย พื้นที่ขนาดนี้ ก็ไม่แน่ครับอาจเข้าไปในร่มขาม ขอบบ้านอะไรแถวนี้อีก ตรงนี้อีก สองรถก็ได้เยอะขนาดนี้แล้ว2 4 6 8 10 2 14 16 18 20 22 24 26 28 30 50 รถก็น่าจะเต็มแล้วนะครับ ไม่น่าจะถึง150 60ครับ อยู่ประมาณนี้ครับ ผมคิดว่านะนี่ รถไถกำลังใส่หางครับ ใส่ผานไถครับ เพื่อจะมาดันดินครับ เขาก็ได้ดิ <laughs> คือว่าใส่ตัวนั้นยันก่อน ฮะเราคือว่าใส่นี่ยันออกก่อนนี่ ยันออกมันยกขึ้นแล้วจ้ะ มาตรงหู หาดูยากครับรุ่นนี้ ส่วนมากจะเป็น50ไปแล้วครับ 47ไม่ค่อยมีแล้วครับ อ้าวยังไม่ดันครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ